สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจพี่อาร์ตนะครับ และลูกค้าที่สนใจตัว ตอนเดียวตู้ทึบนะครับ คลิปนี้ พี่อาร์ตจะมารีวิวนี่ฮะ1,900เทาแลมโบครับ เป็นแบบนี้ฮะ จัดทรงแบบนี้ แต่ถ้า ไม่เข้าไปเจาะหรือว่าไม่เข้าไปรีวิวเนี่ย ก็จะไม่รู้ step มันเลยนะครับ เราเห็นแค่ภายนอกบางทีเราชอบนะ แต่เราไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ step นี้เขาเล่นกันแบบไหนนะ งั้นเราไปดูกันนะครับเพื่อชอบก็จะเอาเป็นแนวทางในการแต่งของรถเราเองด้วยนะครับ มาดูกันนะครับที่แม็ก นะฮะ แม็กเป็นSSR นะครับ SSR สีเทานะครับเนี่ยสีเทากันนะครับ แล้วก็เป็น 8.5 4 วงนะครับ 8.5 4 วง คืองี้ 6 ออก 5 ด้วยเห็นไหม เห็นไหมมันมี5 รูนะครับ เดิมทีอีซูซุมี 6 รูนะครับ นะมันต้องใช้ spacer หรืออะแดปเตอร์เนี่ยเห็นไหมสีแดงๆเนี่ยครับ แปลงนะครับ 6 ออก 5 นะครับ แล้วใช้ยางเนี่ยเบอร์ 26540 4 เส้นนะครับ เห็นไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเห็นไหมครับ โหลดหน้า 2 นิ้วนะครับ โหลดหน้า 2 นิ้ว นะฝ่ามือสอดนะครับ ดูยางฮะ ยางถ้าเรียกกันภาษาวัยรุ่นก็ยางลายไฟ นะ โอ้วันนี้ร้อนวันนี้ร้อนครับฟิล์มเป็นฟิล์มดำนะครับเซรามิก มองเข้าไปแล้วไม่เห็นนะว่า ใครเป็นคนขับนะแต่เวลาคนขับมองหาคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ย ชัดเจนชัดเจนเปลี่ยนเลยนะครับชัดแจ๋วเลยนะฮะอันนี้คือฟิล์มเซรามิก ตู้2เมตร10หัวตัดนะครับเนี่ยหัวตัด นะครับ ความสูง2เมตร10นะวัดจากพื้น liner ขึ้นไปนะครับ2เมตร10ล้อหลังก็ SSR เท่ากันเหมือนกันแหละครับแต่โหลดหลัง3นิ้วนะ3นิ้วก็4สอดนะ4สอดนะครับยางใช้เบอร์เดียวกัน นี่เห็นไหม26540เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย นะสามารถสลับยางได้ถ้าแบบนี้สามารถสลับยางได้นะครับหน้าไปหลังหลังไปหน้าได้หมดนะครับว่ายางเบอร์เดียวกันแล้วก็แม็กไซส์เดียวกันแต่ มันจะยื่นนะ เห็นไหมมันจะยื่น นะครับล้อมันจะยื่นออกมานะครับยื่นออกมาจากตัวรถ เพราะว่ามันมีตัวอะแดปเตอร์เนี่ยแปลง6ออก5มันหนาเนี่ย ให้ดูฮะ ให้ดูเลยนะ สีแดงๆเนี่ยนะครับตัวแปลงรูนะครับ ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับถ้าแบบนี้ก็มันจะมีข้อดีข้อเสียแหละข้อเสียก็คือยื่น นะครับข้อดีก็คือสามารถสลับยางได้4ล้อเลย นะเลือกเอาเลือกเอา แล้วก็นี่ นะครับ มีท่อปลายไดนะครับ ท่อปลายไดด้วยนะงานของพี่เล่นะครับมอเจริญนะครับก็คือทำงาน CNC นั่นแหละก็คือเป็นงานดัดไม่ใช่งานออกงานดัดส่วนใหญ่จะไม่แตกนะแล้วหนามิล5ถือว่า ท้องตลาดเนี่ย เจ้านี้เขาหนาอยู่แล้ว นะครับ นี่แล้วก็ไฟเห็นไหมหรี่เลี้ยวหรือไฟซิ่งนะครับ ข้างละ6ดวง ข้างละ6ดวงแล้วก็ปีกตู้เห็นไหมด้านหลังก็คือปีกซิ่ง ลำนี้1,900ไม่เสริมแหนบ นะไม่เสริมแหนบบรรทุกตันตันครึ่ง2ตันสบายนะครับสบายแล้วก็ซิ่งสวยนะครับใช้งานได้จริง นะนี่ ทรงเป็นแบบนี้ โหลด 23 นะยางเบอร์40ทั้งคู่เลยแล้วก็ 8.54 วงนะครับเป็นแม็ก 8.54 วงเลยนะครับ สนใจนะครับหรือว่าสงสัยจุดไหนนะครับก็โทรหาพี่อาร์ตได้เลย 0819206179 นะครับ หรือ Line นะครับก็จะมีตัว ID Line อยู่ที่โพสต์ นะของเพจพี่อาร์ตอยู่แล้วนะครับกดติดตามด้วยกดติดตามด้วยเพราะว่า พี่อาร์ตจะรีวิวรถเนี่ยหลากหลายหมายความว่าหลากหลาย เขาเรียกหลากหลายการแต่งนะครับเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนแต่งไม่เหมือนกันนะครับเป็นแนวทางตอนนี้เรายังไม่ออกไม่เป็นไรดูไปก่อนนะเวลาวันหนึ่งเราออกเราก็จะได้รู้อ๋อเราต้องใช้ step นี้ step นี้ที่เคยดูรีวิวของพี่อาร์ตไว้นะครับนะคลิปนี้ bye bye ร้อนนะลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดี